แซ่บอีรี เมื่อกี้ลวกเส้นมันไอ้นี่เนาะ ลวกเส้นมัน นานไปหน่อย ไม่มีผักเลย บ้านนี้ไม่เน้นผักนะคะ เพราะว่าเอาผักมาแล้วก็กินไม่หมดก็เลยว่าไม่เอาผักดีกว่า กินแค่นี้ก็จะแย่อยู่แล้วนี่ท่านเมินมาค่ะ น้องเอสน้องเอสมา กุ้งตัวใหญ่ๆนะคะ มีอยู่5ตัว ตัวอยู่5ตัวตัวละ10 บาทนะ มาค่ะ thank you so much hello hello my friend มาค่ะมากินด้วยกันนะคะนี่1ครกหมดแล้วนะคะ1ครก เกลี้ยงเกลี้ยง พี่กุ้งสวัสดีค่ะพี่กุ้ง สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะว่าแมนยัง thank you so much thank you so much good afternoon นะคะว่าแมนยัง นี่นะคะ1ถาดใหญ่ๆนะคะเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะ กุ้งนะคะกุ้งเนี่ยกุ้งพอมันโดนอะไรนะโดนน้ำมะนาวมันก็สุก กุ้งนะคะ มาค่ะเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะคะคุณย่าย่าสวัสดีค่ะย่า ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะนี่ อันนี้ก็จะเดือดแล้วนะคะ แกงบวชฟักทองนะคะ บวชฟักทองไม่ใช่แกง โอ้ยเนาะ พูดว่าแกงอีกแล้ว เดี๋ยวเขาก็แซว เห็นพูดว่าแกงใช่ไหมนี่สองอย่างในเวลาเดียวกันนะคะ นี่นะคะฟักทองใครจะกินฟักทองก็ได้นะคะเมนูนี้ ฟักทองแกงบวช เมื่อวานไปดูท่านหมื่นได้ฟักทองอันนั้นอ่ะโอ้ยอยากลองฟักทองแบบนั้นเนาะลูกยาวๆเนาะ ไว้ มีอยู่วันนั้นเดินตลาดเจออยู่เดี๋ยวไว้ซื้อมา ลองทำกินบ้างเนาะ ว่ามันจะอร่อยไหมนะคะนี่นะคะมากินด้วยกันนะคะ มาค่ะมาค่ะ thank you thank you หาอะไรดี เราก็จะหาอะไร <laughs> ว่าเดี๋ยวเผลอเอาอันนี้เอา ช้อนปลาร้าไปตักขนมแน่เลย นี่นะคะสุกแล้วนะคะเนี่ย ดูดิ เพื่อนบอกว่าจะกินอะไรดี จะกินของหวานหรือจะกินของคาวก่อน ของหวานนี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยว ปิดฝาไว้ให้มันระอุแป๊บหนึ่ง มันสุกแล้วล่ะ แล้วก็ปิดแก๊ส นี่ นี่นะคะ มีกุ้งด้วย มีกุ้ง ที่ลังเลนี่คือ จะหยิบอะไรกินก่อนดี หาตะเกียบก่อนนะ ตะเกียบ มาค่ะ หาอุปกรณ์ไม่ครบสักที พูดมากจนหิวน้ำแล้วใช่ไหม นี่ เดือดแล้วเดือดแล้ว ปิดไฟก่อนนะคะ มากินกันค่ะ อันนี้ตำเส้นเล็กนะคะ ส้มตำ มันก็คล้ายๆกับอะไรนะยำวุ้นเส้นน่ะ นั่งไม่ถนัด